ยกขึ้นอ่าแล้วมือตบลงอ่าเบาๆนะเบานะอ่าครับถ้าดินแน่นมันจะยกแบบนี้ได้นะครับพลาสติกพันแผลนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ หลังปลูกไปแล้วนะครับประมาณสี่สิบวันนะครับสามารถแกะออกได้นะครับผมก็ทุกคนที่เอาทุเรียนไปปลูกนะครับไม่ขึ้นเดี๋ยววันนี้ผมจะให้คนที่เพิ่งหัดปลูกทุเรียนใหม่นะครับลองปลูกนะครับลูกน้องผมเองอ่ะอันนี้ก็จะปลูกทุเรียนเข่งเบอร์ห้านะครับเข่งเล็กเข่งละพันนะครับให้เขาปลูกให้ดูนะครับเราจะไม่ปลูกลึกนะครับ บอกให้ปลูกครึ่งเข่งนะครับอ่ะมีอะไรที่ต้องใส่บ้างตะคอนดูตามแนะนำเมื่อกี้นี้ ทำให้ผู้ชมดูหน่อย อ่า ช้อนเดียวนะ ครับ ใส่ช้อนหนึ่งนะครับพอ
ตัวนี้ชื่อว่า Green Field นะคะ
ครับผมเป็นธาตุอาหารในดินนะครับช่วยหลายๆอย่างเยอะแยะเลย ครับอันนี้ก็เป็นยาป้องกันกำจัดเชื้อรานะครับเมทาลาซิลเทต่ำๆเบาๆเดี๋ยวเข้าตา
ใครไม่ใช้เมทาเล็กซิลสามารถใช้ไตโคโดมาได้นะคะ แต่ว่าจะใช้ร่วมกันไม่ได้
อ่าโอเค อ่ะทีนี้การเอาออกต้นเนี้ยตุ้มมันเปียกนะครับทำเบาๆนะครับ ท่านผู้ชมจะจับแบบนี้มันจะไม่ฟุกทุกต้นนะครับที่ตุ้มจะไม่แตกนะครับ ลองประคองเอามือช้อนก้นเข่งดีๆนะครับผมตุ้มดิน อ่ะเราขุดหลุมไปแล้วหลุมก็ประมาณนี้นะครับแล้วก็ดินปลูกของเราใส่ไปนะครับต้นเล็กจะใช้แค่สองถุงโจไม้ถุงนึง ปลูกไม่ยากหรอกครับทุเรียน แค่ ทำลักษณะโคกให้ได้ที่นะครับ แล้วก็ ปรุงดินให้ได้ อ่าอันนี้น้องผู้ชายคนนี้ไม่เคยปลูกเลยนะครับให้เขาลองดูโดยดินผมนะครับ อ่ากบให้เป็นโคกให้ตรงกลางสูงกว่าริมให้เป็นจานคว่ำตะคอน อ่าแล้วก็กดให้แน่นขอบขอบอ่ากดลงไป กดลงไปเลย อ่าโอเค อ่าทีนี้ตะคอนเราจอบมาแต่งโคกหน่อยตรงเท้าอ่ะมันนูนเอาออกไป อ่า แต่งไปหาต้นนู้นเดี๋ยวเราไปปลูกต้นนู้นแต่งออกไปทางนู้น อ่าพอ อ่ะเหลี่ยมนี้หน่อยนึงเนี่ย โอเคพอแล้ว ครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชมไม่ได้มีอะไรยากมากเลยสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ ง่ายๆนะครับผม อ่ะเดี๋ยวขอลองอีกหนึ่งต้นนะครับตรงทุเรียนเล็กตรงนู้นเราจะปลูกสองต้นนะครับเป็นต้นเล็กคู่หนึ่งนะครับแล้วก็ต้นใหญ่คู่หนึ่งต้นเล็กเนี่ยจะเป็นต้นสวยส่วนต้นใหญ่จะเป็นต้นที่ไม่ค่อยสวยนะครับเดี๋ยวเราจะปลูกให้ชมนะครับ ครับหลุมเราจะขุดลงไปประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของเข่งนะครับ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ครับเพราะว่าถ้าดินยิ่งหลวมนะครับยิ่งต้องปลูกลอยนะครับ
เมทาเล็กซิลนะคะ ป้องกันเชื้อรา
พอแล้วโจเยอะแล้ว ตะแคงนอนลง เออแล้วค่อยๆตบเข่งออกมา อันนี้เอาตั้งขึ้นเลยอ่าตั้งขึ้นได้อันนี้น่าจะดึงได้ยกขึ้นอ่าแล้วมือตบลงอ่าเบาๆนะเบานะอ่า ครับถ้าดินแน่นมันจะยกแบบนี้ได้นะครับ อ่าตั้งให้ตรงยังไม่ตรงโจ เวลาตั้งต้องอุ้มอุ้มอุ้มต้นดึงมาหาโจนิดนึงดึงต้นดึงปลาย อ่าโอเคเอาดินใส่นิดนึง ยัดตรงยังอ่าปล่อยดิ พี่ว่าตรงแล้วนะ ครับพลาสติกพันแผลนะครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่นะครับ หลังปลูกไปแล้วนะครับประมาณสี่สิบวันนะครับสามารถแกะออกได้นะครับผม อ่ะโจดินใส่เลย การที่ทำลักษณะโคกสูงแบบนี้นะครับเวลารดน้ำหรือเวลาใส่ปุ๋ยนะครับ ปุ๋ยกับน้ำก็จะสูญเสียลงไปด้านล่างเยอะหน่อยนะครับเพราะฉะนั้นควรให้บ่อยนิดนึงนะครับ โดยการให้ทุกวันนะครับน้ำแล้วก็ปุ๋ยให้ทุก ยี่สิบถึงยี่สิบห้า วันนะครับ อ่าจริงๆท่านผู้ชมซื้อไปปลูกเองครับต้นหนึ่งใช้เวลาไม่เกิน สิบถึงยี่สิบ นาทีก็เสร็จแล้วนะครับ อ่าโอเค จากที่บางครั้งนะครับเราหว่านเราใส่ดินไปแล้วนะครับเรากบก่อนเราคุมฟางก่อนนะครับเราค่อยหว่านแต่อันนี้จะหว่านก่อนให้ดูนะครับอะมิโนเรามีประโยชน์นะครับหว่านก่อนก็ได้หว่านหลังก็ได้นะครับได้หมดเลย อ่าต้นเล็กนี่ใส่ สามสี่ กรัมพอโจ อ่าหว่านเลยต้นนู้นก็หว่านได้เลยโจไม่มีปัญหา อืมหว่านเลยครับหว่านเลย ฝั่งนู้นอีกกรัม อ่ะโอเคครับเสร็จเท่ากับเข่งละพันเนี่ยเราใส่ไปสี่กำมือได้สามกำมือได้นะครับอะไรที่เราหาได้ในพื้นที่นะครับไม่ว่าจะเป็นใบกระถิน ใบ กล้วย ใบกระถินใบกล้วย ใบไม้ต่างๆนะครับที่ใบไม่ใหญ่มากนะครับสามารถเอามาปิดทำร่มเงาได้หมด ครับการปลูกทำไมต้องเหยียบด้านข้างนะครับครับการเหยียบก็มีประโยชน์มากกว่าไม่เหยียบนะครับ อ่าน้ำไม่ขังโคลนถ้าสูงมากลดน้ำเยอะหน่อยถ้าสูงน้อยก็ไม่ต้องมากเท่าไหร่ ครับ กบนี่เลยโจออกข้างนอกด้านล่างนะอ่าปิดเลยยกมาเออนั่นแหละอันนี้ก็เป็นคลิปสดๆเลยนะครับใครที่ยังไม่เคยดูหรือคลิปเก่านานมาแล้วอาจจะดูไม่ทันนะครับดูคลิปนี้ไปเลยครับผม
ทุเรียนสี่ต้นนี้คือปลูกพร้อมกันวันเดียวกันนะคะ
นะครับแต่จะปลูกไว้แค่ชั่วคราวนะครับ เดี๋ยวถ้า วันไหน ไม่ได้ใช้ประโยชน์แล้วนะครับก็อาจจะแบ่งให้ เพื่อนๆนะครับมาเอาไปนะครับผม
อันนี้เราขุดออกได้ใช่ไหมคะพี่ณัฐ
ขุดออกได้ครับถ้ายังไม่นานเกินไปนะครับแล้วก็จังหวะใบที่ขุดก็ต้องเป็นใบแก่ครับจะขุดดี
ค่ะ ไซส์ใหญ่สองต้น ไซส์เล็กสองต้น
ครับหนึ่งพันบาทสองต้นครับสามพันห้าสองต้นครับปลูกวันนี้นะครับผม
ปลูกวันเดียวกันแต่ว่าไม่ได้ลงคลิปวันเดียวกันนะคะ
ครับ
ก็จะลงต่อกันเป็นสาม อี พี นะคะ
ครับผมแล้วก็โคกเห็นผมทำสูงเมตรกว่าแบบนี้ไม่ได้เหมาะสมนะครับแต่ว่าพื้นที่ของผมตัวนี้มันไม่มีจะขยายครับมันจะเกะกะผมก็เลยเอาแค่นี้ครับผม
ก็คือบริเวณริมรั้วอะไรแบบนี้ก็คือปลูกไว้หมดแล้ว
ปลูกไว้จะหมดแล้วครับแน่นไปหมดแล้วครับผมแล้วก็ไม่ตายด้วยนะครับมันก็โตขึ้นหมดเลยนะครับทั้งมีสภาพดินเหนียวส่วนอันนี้เป็นดินที่เหลือใช้นะครับจากต้นไม้ที่ตายแล้วก็จากเป็นดินที่เราขุดออกเวลาเราปลูกต้นไม้เกินนะครับอ่าโอเคกบเลยครับเดี๋ยวหลังจากคลิปนี้นะครับผมจะพาไปดูวิธีการปลูกต้นเล็กนะครับต้นละสองร้อย สามร้อยนะครับผมว่าทำอย่างไร
เขาเรียกว่ามือโปรหรือเปล่าครับ
ปลูกไม้ถุง
ปลูกแบบไหนก็ไม่ค่อยตายเลย
เอ่อจริงๆแล้วอ่ะมันอยู่ที่ความเข้าใจนอกจากปลูกดีแล้วนะครับการให้น้ำยังต้องเข้าใจเรื่องการให้น้ำมันอีกด้วยนะครับผมอย่างเนี้ยรดน้ำตอนเช้านะรดวันละสี่ห้าสี่สิบลิตรแล้วกันต้นเล็กนะครับฉีดให้ทั่วเลยเนี่ยตั้งแต่ใบมะยมเส้นผ่าศูนย์กลางแต่ถ้าเราปลูกอย่างนี้แล้วนะครับก็รดให้มันเปียกหมดเลยแต่ที่โคนต้นต้นเล็กต้องลงอย่างน้อยอ่ะยี่สิบลิตรสามสิบลิตรต้นใหญ่ห้าสิบลิตรหกสิบลิตรถึงจะเพียงพอในแต่ละวันนะครับเพราะว่าแต่ละไซส์ก็กินน้ำกินปุ๋ยไม่เท่ากันโพแทสเซียมฮิวเมตนะครับก็ผสมบัวราดได้เลยนะครับสิบซีซีต่อน้ำสิบลิตรนะครับต้นหนึ่งจะลดสักสามบัวก็ได้ครับผมใช้อัตราการใช้ก็หรือระยะเวลาการใช้ก็ยี่สิบวันครั้งหรือเดือนละครั้งก็ได้หมดเลยขึ้นอยู่คุณภาพของดินของเรา
ใครหาซื้อตัวนี้ไม่ได้นะคะ เดี๋ยวพีทแปะพิกัดให้นะคะ อยู่ในแอปส้มนะคะ